มเห็นใครพี่ก็ไปถามเอาได้ข่าวคนงามอยู่ไอได้ข่าวคนงามอยู่อยุธยาตกแล้วรอบหนึ่งมาได้สิรอดป่ะจะว่าขาตั้งไป อยุธยาดินแดนบ้านเก่าคงสิมีผู้บ่าวเอาใจทุกคืนวัน ลืมหนุ่มนครพนม น้องพลอยมากินข้าวหน่อยลูก เปลี่ยนกันไปเคาะมึงเจ้าเบิ่ง จะไปเคาะรถแม่ จะไปเคาะรถยาย โอ้ โอ้ยันซื้อแก้ว โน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 อย่าเปิดเข้าไป เปิดเข้าไปเห็นยัง จะสิเปิดร้านนวดบ่ จ้า <laughs> จ้า ไปเลยจ้าโชคดีค่ะ คุณยายเรียก ยายไปเซ็นทรัล เสียขาดสวอเซเวนใช่เสียขาดสวอเซเวนเนาะ อ่ะอ่ะมามามีก็มามามีก่อนอุ้ยอุ้ยเสียงรถอะไรอุ้ยอุ้ย เสียงรถอะไรลูก อืมอีหลาย่าน อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ย่านคืออะไรคุณนะ โอ้ยย่านเนี่ยเนี่ย อืมป้าป้า จะไปเปิดประตูจ้า ให้ไม่เห็นคอมเมนต์นะคะโทรศัพท์ยายแตนไม่รู้เป็นไรนะคะคอมเมนต์ไม่ขึ้น ดาวก็ไม่เห็นอะไรก็ไม่เห็น แม่ผู้ใดเห็นอย่างน้อเนี่ยนะ คือว่ามีอย่างน้อเนี่ยนะคืออ่านมาได้น้อแบบนี้ หมดแดงไม่ขึ้นมา แต่เสา ไป เออไปไป ไปไป เออไปไป เออไปไป ไปไป เพชรหรือพลอย พลอยหรือเพชร พลอยเสียวมายายเด้ขาตั้งมา ของมากล้องกล้องเนาะ อืม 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 อืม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  อืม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  อืม มันกี่กับ อืม มามวยมาอีกแล้ว เปิดจังไหนล่ะ เปิดจังไหนกล่อง อ๋อ เดี๋ยวนะขอเปิด อืม อะไรอ่ะ เอออันน้อยแท้ ขึ้นอันน้อยเอ้ย เอ๊โทรศัพท์ข่อยคือบ่ขึ้นคอมเมนต์ ไปอ่านมุกเจ้าบ่ได้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวนะ จ้าจ้าคือเลย <laughs> ยายยาย คนนั้นน่ะอือเอาออกมาข้างนอก มาข้างนอกปิดประตูไว้เลยค่ะไม่ต้องให้เข้าค่ะเดี๋ยวล้างก้นก่อน อืมโอเค หนูทำไมไม่ขึ้นตัวใหญ่ล่ะลูกเออ เอ้ยกันอยู่กัน เอ้ยอยู่กัน ปุ่นไปขึ้นตัวใหญ่ปุ่นแม่ พี่หลาไปขึ้นตัวใหญ่มามาขึ้นตัวใหญ่แล้วยายมาขึ้นตัวใหญ่นี่พี่หลามาขึ้นตัวใหญ่เห็นไหม ขึ้นตัวใหญ่เออ โอเค อืม พี่พลอยขึ้นตัวเล็กๆนี่แหละเพราะว่าพี่พลอยไม่แข็งแรงเอ้ยเก่งจังเลย อืม ยัง เอาเข้ามาสิ คลิปคลิปเอ้ย ยังไง เอ้ย ตัวน้อย ให้กิน กินด้วยตัวนี้ เอาลูกอ่ะ เอาไหม เอาไหมคะ